สบายดีป่าลูกพอพอส่งน้ำมอดคือเก่าโอ้ยน้องแยกกำลังร้องเพลงมึงเหรอ
เตรียมเตรียม
อืม
เตรียมเลย
สบายดีป่าลุง
อันอยากสอบต้องหาก่อน
สบายดีป่าลุงแล้วแสบมากก็ตื่นนอนมาลุงไง
เตรียมได้
สบายดีป่าลุงแล้วตื่นมากินบักมูเลยป่าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมขึ้นบักซองมื้อนี้
เอาขอฝากกันหัวยังทองเถาอยู่วะ
โอ้ยอยากว่าลาบปลาดิแล้ว
เอา จะได้แสบแสบบ่
ก็จะสมัคร
แสบบ่ ตื่นนอนมากอะกินบักมูเลยแสบเนี่ย เออไปป้าใช่ยัง ทิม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 อย่ากินนะทิม เอา คิดอะไรเนี่ย
เนี่ยก็ใส่ต้มใส่นั่นช่วยหน่อยไรใหญ่ๆเนี่ย
ตอนนี้กำลังซอย การเห็ดกินสู่สร้างกินไปลงไงซื้อปลาลงมาสองโตสองโลไปลุง
บายดี ป่าลุ
สวัสดีพี่น้อง
ง แม่น้องมิ้วกับว่าเฮ็ด
เมื่อนี่ ไปน้ำแม่น้องมิวมาไปลุงไง
กินหนีคือเก่าอะไรพี่น้อง
หูไปเบิดหูไปเบิด
มักตัวนั่นก็เอียงขอบใจ น้องอ้อนไปลุงไงเฮาเอื้อเอื้อย
อ๋อเพิ่นเอามาให้เนี่ย
เพิ่นเอามาผากมื้อเช้านี่ไปลุงไง ขอบใจหลายๆ ไปน้ำป้าเพิ่นมาเฮ็ดกินสู่สางกินไปลุงไง <laughs> พอมอดออกหน้าไปลุงไงเที่ยวแต่ออกแต่หน้าเจ้าออกมาหาผู้สาวอยู่หน้าหูจัก <laughs> ออกหน้าดูบ่
สีมือดีก็เลยนำมาปะลุงเลย
ฮะ
ปะนิ้วสีมือดี
อ๋อแม่น้องมิวซื้อมือดีเลยไปนำมาแม่น้องมอดมานำไปกินสู่สางสร้างกระถาผู้จุผู้ไปลุงเอ้ย ผู้
เมื่อวานนี่แม่น้องมิ้วก็ตั้มบักโหงเขาบดถ่ายให้ป้าลุงเห็นเนาะ
นอนถ่าย ชาเป็นหิวเขาเลยตอนนี้
โอ้แซ่บ
เฮ็ดจังได๋แน่แบบนี้นะ บ่
อืม
เฮ็ดจังได๋แน่
อันเขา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 เห็นยังก่อนเนี่ย
ลาบลาบ
โมแมน
ลาบสด
ลาบสด
รับโทษบ่เนี่ย
อืม
เออ
เออรับโทษ
นั่นแหละลาบสด
เฮ็ดลาบสดแล้วก็เฮ็ดแต่ลาบสดนะต้มบ่มีบ่
นี่กับต้ม
ลาบสดแล้วก็ต้มบ่ลงไง อืมแซ่บขนาดนะแซ่บมาเฮ็ดนะ เบิ่งแน่ อืม มันเยี่ยมกำลังซอยบักถั่วบ่ลงไงซอยกัน
เอา เคย
เอาป้าเป็นยังนะบ่ลงไง
คือแขวถือแข
ก็บ่ฮู้
ว
อืม
โอ้ยน้องน้องมอดเจ้าน้องเยี่ยมเสิร์ชป่าบ้านเลยเห็ดกินเห็ดกินป้าก็จะได้ห่วมผ้าเข่าอีกได้หมดเลยนะ
อืม <laughs>
ถือแขวยังแล้วก็เลย
อืม
หัว ถือแขวเลยไม่จะถือยิ้มก็บัว
อืม น้องมิวน่ะไปโรงเรียนแต่นึกว่าเพิ่นสิกินตำบักอันหุงน้ำ เออ
ขึ้นมา
นึกว่าสิกินตำบักหุ่งกระปุ่น
แม่
พอน้ำมันออกเปล่าหน้ามาลงยังบ่มาอยู่ ปาดโตอิ่มแล้วปะลุงนั่นนี่มึงเพิ่นได้อิ่มแล้วนะนี่ปูไปเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินปะลุง อืมกินแล้วปะลุงไอ้แซ่บๆเห็ด เห็ดหยังก่อนจะมีหยังแหน่มีต้มแล้วก็เจียวขี้ปลาปะลุงไอ้เด็ดตัวเป็นปั่น
ก็เป็นปั่นนะบ่
แล้วก็ลาบมันยังก็ลาบสดปะลุงแซ่บๆปะลุงมาปะลุงกินน้ำกัน
ลาบสด แซ่บ
อ่าตบปะลุงไอ้น้องเยี่ยมห้ากระเซ็นมือแรกน้องเยี่ยมล่างถ้วยล่างบ่วงบ่ซั่น
ๆนางมอสนี่คือประมาณน้องเยี่ยมแท
เออ้ก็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 
ปะลุงเลย
หาให้น้องเยี่ยมล่างถ้วยไปลุงไง
ลืมเอาบักพริกให้
พ่อหยอกน้องเยี่ยมไปลุงไง
โอ้คัดมาด
อ่ามาเข้ามาน้องเยี่ยม
บอกกินนะ
บ่กินบ่อ้าวซะ
กิน
น้องเยี่ยมบ่กินข้าวลดหุ่นบ่ซะ
นี่แต่ผู้บอกกินละป้าเห็ดสู่กินละบ่มีไผลองซิมฝีมือป้าเลย
โอ้ยอย่าน้อยใจถอด
น้อยใจแล้วป้านี่ บ่มาเห็ดแล้วบาทนี่
มาเฮ็ดกระเบิดให้เบิกกินน้ำซ้ำบ่
เออ
บอกบอกเอาเขาบ่อยากเขากินข้าวไปว่างสิบโมง
เห็ดให้กินกับลูกร้านกับบ่กินป่าลุงเอ้ย
อันนี้ก็บ่อยาก
ไปกับบอกกินน้ำ
มีแต่แม่ดอก เยี่ยมกับแม่นางเบล
โยกได้
สางกินอยู่สางกินอยู่หลุมไปลงไง
มาสิล่างบอกปีกซะก่อน
เอ้า
น้องเอาอีกบวง
เอามาอีก หาทางบีบอันบวง
เดี๋ยวกินแต่กระปุ่นใส่อันนั้นผู้ดอกนั่นน่ะ
นะ
เออแม่น้ำมอสว่าแม่น้ำมอสสิตามปีสู่กิน
ว้าวว้าวว้าวขันละ
เอา
เด้
ตีกินอะไรกันนะ
ปีกับแม่เบล ผ่าลงเนี่ยโอ้ยจะเป้า
อืม
กินแล้วกระท้องบ่ค่อยดีดอกอันกินตำปี
นะเขาแม่กินกินกิน
ยับเก่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ
กินเด้อ
กำลัง
กินมาลงเอ้ยลองลงมือหนึ่ง
สิกินเขาบาดนี้พี่น้อง
น้องวิ
มือสองตันลง
เอ้ย มาห่วมมันแรงห่วมง่ายเนาะมัดต้องเยี่ยม
แม่น
เออน้องวิเอาบอกตัวนี้อ่ะ ต้องสดง่าย
เพิ่นมีน้ำใจหลายหลายได้ดอกเยี่ยมกันดังมัดดิ
มันแรง
อืมเมื่อน้องเยี่ยมขึ้นปักซ่องไปซื้อปลามาสู่สางกินมาลงตะกี้พอน้องว่าว่าว่าไก่อยู่หน้ามาขาสู่สางกิน
เออ
ขาขา ขาขาคอยไก่
ไก่เจ้าบ่
ขาขาไก่ถอยขาไก่ถอย เนี่ยขาไก่เพิ่นนะอืม
อืม เป็นจังไดมื้อน่ะให้ ให้อยากกินไก่น้อย
อืม
<laughs> เสพ
ยังเล่นไก่น้อย
เออเลือกว่าไปหาย น่าสิแจ้งหน่อยเนาะ หายไปหายจากลิ้นไก่ไก่ก้อยดีไก่ก้อยดี
อืมมุ้ยผู้กินน้ำระบ่แซ่บเด้
กินสามคนลงไงเป็นได้แซ่บอยู่บ่
อืมบ่แซ่บบ่แซ่บ น้องมดน้องเยี่ยมบ่กินน้ำ
อืม
มาแล้วแต่คนอยากจะเฮิมอยู่แล้ว
บ่ก่อนบ่มันเวลาสิเตะโตะเวลาสิลงเตะโตะนะหิวข้าว กินแล้วแบบมันหนักตุนหนักโตมันเต้นบ่ขึ้นที่เนาะ
อีดาอัดอัดอีดาอัดอัดอีดาอัดอัด อีดาอัดอัด
แม่
เจน
เอาอันปากอัน เอาก้างให้เนาะ
อีดาอัดอัดอัด เพลง เมืองเพลง
ห้องเพลง
อืมมันไม่หยุด
มี มันมาก
พักน้ำคลองเลยเนี่ยปลาลูกเอ้ยเนี่ย พักน้ำคลอง
อืม
เขาห้องพักแหนอยู่ในน้ำ
เอามาแต่แต่คลองผมไปลง
มาแต่คลอง
ลงเยี่ยมปลาเมื่อคืนนี่ กินกับแกงหน่อไม้เขาจะว่า
บ่ได้ปลูกเองแน่เนี่ย
ผักอยู่ในคลอง
เออ
เขากินกับแกงหน่อไม้แซ่บเขาว่า เขาว่าเด้อเขาบ่ได้ว่า
ตักบ่วงแบบนั้นบ่แม่ต้องเยี่ยมเนี่ย
บอกได้บ่เฮ็ด
บ่วงหักษาอยู่บ่
สดบ่แซ่บนะแนวนะ
เกือบไม่ลงลุยปากแล้ว
อืม ว่าจะเอาอันเต็มมันบ่วง บัด สดขึ้นมาบัดเลือน้อยหนึง
บ่วงหักษาเขาว่า หักษาหักษาน้ำแกง น้ำมันตก
เสียงนี่
น่าก็มาจะเราไปใส่กับอืมบิ๊ก
ก็เจ๊แล้วมีเมนูใหม่มื้อนี้
อ๋อ
สวัสดี เราไปวัดมาแล้วก็หามาเต็ม หามาเต็มบ้าน
เออเราเราไปเราไปวัดเอา ในเขา
แม่มันก็สลาดสลาด
อืม
เอาขางอนในป่านนาง
เอา
อืม นั่น บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
อืม
น้องมัดบ่มากินน้ำเลย น้องเยี่ยมก็บ่กินน้องมัดก็บ่กิน
มันบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่แต่ว่า
บ่แซ่บ
บ่หลายคนกินปลาลูก
บ่หลายคน
เบิดอยู่บ่สร้างเอา เบิดแล้วบอกเด้อ
ไม่จะแจ่วแล้วบัดนี้
<laughs> พุ่นน่ะบ่ต้องแทนถ่ายกินหนึ่งเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดมันเบิดยามแล้วเว้ามันเบิดแล้วจะมาบอกข่อยวางนั่น
โทษที พี่นาป้าจะให้กินดอก
<laughs> พี่น่ะ
พี่เนี่ยป้าโจ๊กก่อน
พอต้องแทนจะกินหนึ่งเฮ็ดบ่ลงไงมันก็มีนะสี่ห้าดอกหั่นน่ะมันบ่หลาย
แม่น
<laughs> อุ้ยจะเก็บก่อน
ป้าก็ลืมจ้ะ
แล้วแม่น้องก็ไปเก็บก่อนโอ้ยหนังไก่น้ำนี่กินน้ำเบิดอูเลยแล้วนี่
น้ำอู้น้องมดก็บ่เย็นเนาะบ่คืออู้ปะเนียวได้อู้ปะเนียวนะหวาย
เย็นบ่
เย็น
จะบอกไปชื่อใช่
เขามาขาย
อืมคือเขียวเสียบหน่อยเลย
อย่าแกงผิดกะตี้มันหกกับลูกละ
อืมอีกตัวอืม เจ้าเอิญกับผู้ป่าบ่ เออ
ไป
เอาละ
อืม ใส่ไหม
อืมนี่ทำบ่ปอก
ชีวิตใช่ลงบ่
แซ่บอยู่หักบ่มีหลายคนเนาะเฮ้ย
อืมแซ่บนี่คนแบบบริยากก็คือว่า
อืม
ว่านะฮะ
ตำหง
เนี่ยมันกิน
ว่านี่ตำหุ่งมื้อเช้านี่ก็แซ่บเลยมันเหยียบตำสุบักหุ่งสุกินนะ
อืม
ตำบักหุ่งใส่กระแป้ง
ของน้องมอสเนี่ยเอาไปได้
มีดอกหน้าบ่
อืมกดของน้องมอสก็มีไผเด้จ้ะนะ
<laughs> ออกแต่หน้าบ่
ทำมาตื่นมาไปหน้าก็ได้เฮ้ยว่าซั่น สามสี่มื้อนี่มีแต่ไปแต่หน้า
อืม สามมื้อสามสี่มื้อแล้วบ่
อืม
จะพ่ออันนี้แม่
อืม
จะพ่อ
จะพองมา
เรียกก็เศร้า
ไปว่านั่นน่ะลูกหลานเลย
เรียกก็เศร้าลูกไปก่อนเอาถือลงในกะอืม อืม เนาะ ถือลงในนั่งก่อนเป็นวัด เอาถือลงกะ เดี๋ยวปอดเจ้าอยู่บ่ ปอดเยอะเอาถือลงในกะนี่ ถือลง อืม เนาะ
ฮอนนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
บ่ต้องกินลูก บ่ต้องกิน
ถ้าบอกกันคลิปหน้าปะลุงสบายด
สบายดีี